สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้3 ทุ่มเศษ ก่อนนอน 16 มิถุนายน 2568 ฟังทางนี้ครับ เรื่องที่1ครับอสม.อายุเกิน 60 ปี จะพ้นสภาพความเป็นอสม.หรือเปล่า อันนี้หมายถึงเมื่อออกกฎหมายพระราชบัญญัติอสม.แล้วนะครับ และประกาศใช้กฎหมายแล้ว หลายคนข้องใจประเด็นนี้มากครับ ก็ตอบอย่างนี้นะครับ ตอบอย่างนี้ ในกรณีที่ถ้าออกกฎหมายสำเร็จ และประกาศใช้กฎหมาย ในกรณีที่ในกฎหมายไม่ได้ระบุไว้ว่า ให้พ้นสภาพอายุเท่าใดอสม.ก็ต้องไม่พ้นสภาพตอนอายุ 60 ปีนะครับ ก็เป็นได้ตลอดชีวิต ซึ่งตอนนี้ประเด็นนั้นจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องขึ้นอยู่กับขั้นตอนการออกกฎหมายครับว่าสสในสภา กับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขที่จะสมัครไปเป็นคณะกรรมาธิการนั้นจะไปแก้ไขได้หรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2568 นายสมศักดิ์เทพสุทินได้บอกว่า เดิมร่างกฎหมายที่จะส่งไปให้สภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายนั้นไม่ได้กำหนดอายุพ้นสภาพอสม.ไว้ แต่ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ไปแก้ ให้อสม.ต้องพ้นสภาพอายุ 60 ปี ท่านก็บอกว่า เมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาแก้นะครับก็ส่งร่างนั้นไปออกกฎหมายแล้วขณะนี้แต่ว่าสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้ออกกฎหมายนะครับเพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรจะประชุม เริ่มประชุม สมัยสามัญ 3 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปส่วนจะหยิบยกกฎหมายอสม.ไปพิจารณาเมื่อใดก็ตามคิวของ กฎหมายที่จะออกกฎหมายนี่รออยู่ในสภามากมาย เอาสรุป ถ้าถึงขั้นตอนการออกกฎหมาย มีการปรับแก้ไม่ต้องมี กำหนดอายุพ้นสภาพนะครับอสม.ก็เป็นได้ตลอดชีวิต นะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2นะครับ ถ้าหากว่าผลการออกกฎหมายจนประกาศใช้กฎหมายแล้วก็ได้กำหนดอายุอสม.ไว้ว่าอายุ 60 ปีขึ้นไปต้องพ้นสภาพ ในประเด็นนั้น จะแยกออกเป็น2กรณีนะครับ จะแยกออกเป็น2กรณี กรณีที่1ใครที่เป็นอสม.ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปหรือเกิน 60 ปีอยู่แล้วก่อนกฎหมายประกาศใช้นะครับกลุ่มนั้นจะยังเป็นอสม.ได้ ต่อไปเป็นอสม.ได้ตลอดชีวิต หรือมีเหตุให้ออกด้วยเหตุต่างๆเช่นลาออกหรือทำความผิดมีคำสั่งให้ออกก็แล้วแต่ การพ้นสภาพจะเป็นแบบนั้นคือคนที่อายุเกิน 60 อยู่ก่อนกฎหมายประกาศใช้นะครับ ก็จะเป็นอสม.ได้ต่อไปเพราะว่าเขาจะมีบทเฉพาะกาล ไม่บังคับใช้กับอสม.เก่านะครับ ส่วนอสม.ใหม่ที่เกิดขึ้นหลังกฎหมายประกาศใช้ทีนี้มันจะเป็นประเด็นที่2นะครับเราจะแยกเป็นกรณีที่2ให้ฟังถ้ากฎหมายประกาศใช้แล้วนะ กลุ่มอสมเก่าอายุเกิน60ปีเป็นต่อแต่คนที่เป็นมาอสมใหม่ก็คือ หลังกฎหมายประกาศใช้ถ้าเขากำหนดอายุ60ปีให้พ้นสภาพคนที่เข้ามาเป็นอสมใหม่นี่เขาจะเอาอายุ18ปีขึ้นไป18 19 20 30 40อะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่เกิน60เขาจะเอาคนอายุไม่เกิน60มาเป็นอสม พอเอาคนอายุไม่เกิน60มาเป็นอสมก็จะเป็นอสมไปได้ พอเป็นอสมไปได้ถึงอายุ60ก็ต้องพ้นสภาพ เรียกว่ามีเกษียณใช้กับคนที่เป็นอสมใหม่นะครับ ก็มีอสมถามมาเหมือนกันว่าคนที่อายุ59ปีแล้วได้รับการคัดเลือกเป็นอสม อย่างนี้พออายุครบ60ปีก็จะไม่ได้ออกหรือก็ออกสิครับเพราะว่าถ้ากฎหมายเขากำหนดไว้ว่า60ปีพ้นสภาพอายุ59ปีได้เป็นอสมก็เลยเป็นอสมอยู่ปีเดียวก็ออกครับทำนองนี้ อ้าวแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เรื่องอสมพ้นสภาพ60หรือไม่พ้นกฎหมายยังไม่ได้ออกเสร็จ ก็จะต้องมีการฟังข่าวไปเรื่อยจนกว่าจะออกกฎหมายเสร็จนะครับ พอออกกฎหมายเสร็จต้องติดตามข่าวอีกครั้งว่าตกลงในกฎหมายระบุอายุ60ปีขึ้นไปพ้นสภาพหรือไม่ได้ระบุอายุพ้นสภาพก็จะทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับมันอยู่ในขั้นตอนที่จะออกกฎหมายต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้นำมาเล่าสู่กันฟังคร่าวๆไว้ก่อน ผู้สูงอายุผู้พิการจะได้เบี้ยพันถ้วนหน้าหรือไม่ คำตอบครับ ผู้พิการยังไม่มีข่าวครับว่าจะได้นะ ผู้พิการจะได้อัตราเดิมก็คือ800ผู้พิการอายุ18ปีขึ้นไปใน800อายุต่ำกว่า18ปี 1,000 ก็จะได้เบี้ยความพิการแบบนี้ ปีงบประมาณ2569ก็ยังคงจะได้อัตราเก่านะครับ ในขณะที่ผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุนี่ปีงบประมาณ2569ก็เริ่มแต่1ตุลาคม2568เป็นต้นไป ก็ยังจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอัตราเดิมครับ600 700 800 พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ ส่วนผู้สูงอายุจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันถ้วนหน้าหรือไม่ อันนี้ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้บอกว่าเรื่องผู้สูงอายุพันถ้วนหน้าได้ส่งไปครม.แล้ว แต่ว่าครม.ยังไม่ได้พิจารณาเพราะว่าสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านงบประมาณ ให้ความเห็นประกอบอยู่ก็คือผู้สูงอายุพันถ้วนหน้าอยู่ในขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นของฝ่ายต่างๆอยู่ เมื่อได้รับความคิดเห็นจากฝ่ายต่างๆครบถ้วนแล้วก็จึงจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปหากครม.อนุมัติ ก็จะได้พันถ้วนหน้าหากครม.ไม่อนุมัติก็จะไม่ได้ก็ต้องติดตามข่าว การประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งเป็นคราวไปนะครับ ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งใดมีเรื่องผู้สูงอายุพันถ้วนหน้า เข้าพิจารณาหรือไม่นะโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ นี่17 มิถุนายน68นี่ น่าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเขาประชุมกันทุกวันอังคาร ก็มาติดตามข่าวอีกว่าผู้สูงอายุพันถ้วนหน้าจะมี เข้าที่ประชุมครม.พิจารณาหรือไม่ แต่โดยตามข่าวที่ติดตามข่าวแล้วยังไม่น่าจะเข้าเพราะว่าเราติดตามข่าวอยู่ยังไม่เห็นมีเรื่องว่าเรื่องผู้สูงอายุพันถ้วนหน้าเนี่ยที่เขาส่งไปให้หน่วยงานต่างๆ ให้ความเห็นนี่ยังไม่ ให้ความเห็นมาแล้วแจ้งกลับมายังคณะรัฐมนตรีมันก็คงยังไม่เข้านะครับคิดว่ายังไม่เข้าเพราะนั้นถ้าผู้สูงอายุจะได้พันถ้วนหน้ามันต้องเข้าครม.ก่อนและครม.อนุมัติจึงจะได้นะครับ อ้าวเป็นแบบนี้นะครับอันนี้พูดได้เท่านี้ก่อน รายละเอียดอื่นๆต้องติดตามข่าวเป็นระยะระยะไปนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนใหม่เมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวครับ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะลงทะเบียนใหม่นั้นจะต้องเสนอเข้าที่ประชุมครม.ก่อนนะครม.อนุมัติก่อนหลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนเขาจะมีการแถลงมาเป็นห้วงเวลาว่าลงทะเบียนใหม่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ประกาศผลวันที่เท่าไหร่อุทธรณ์วันที่เท่าไหร่คนได้รับสิทธิ์ใหม่ต้องยืนยันตัวตนต้องใช้สิทธิ์วันที่เท่าไหร่เป็นต้นไปมันก็จะมีไทม์ไลน์ออกมาแบบนั้นแบบนี้ครับแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่เข้าครม.มันก็ยังเงียบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐคนเก่าก็ใช้ต่อไปเรื่อยโดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนคนใหม่อยากได้สิทธิ์ก็ต้องรอฟังข่าวการลงทะเบียนกันต่อไปเขาบอกว่าจะลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีแอปทางรัฐนะครับ หมายถึงคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใครที่มีแอปทางรัฐอย่าลบแอปทางรัฐทิ้งนะครับเขาบอกว่าเขาจะลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐส่วนคนเก่ามีข่าวว่าก่อนหน้านี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เขาจะเอารายชื่อไปคัดกรองเลย คนเก่านี่คนได้รับสิทธิ์เก่าอยู่แล้วนะครับ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแม้จะไม่ต้องลงทะเบียนรอบใหม่แต่ว่าเขาก็จะเอารายชื่อไปคัดกรองไล่เลยว่าท่านเข้าเกณฑ์ไหมใครไม่เข้าเกณฑ์ก็ไม่ได้รับสิทธิ์ใครเข้าเกณฑ์ก็ได้ใช้สิทธิ์ต่อไปทำนองนี้นะครับ เอาละครับเรื่องสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนรอบใหม่ยังไม่มีข่าวนะครับเพราะว่ายังไม่เข้าครม.อนุมัติให้มีการดำเนินการนะครับ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันที่ 20 มิถุนายน 2568 นะครับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับการโอนเงิน200 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลักใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลักเงิน200 บาทก็จะเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการ800ทุกเดือนนั่นแหละครับย้ำ 20 มิถุนายน 2568 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200อันนี้เฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เอาละครับพูดคุยกันไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับค่ำคืนวันนี้ขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ